สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ว่าพบประชาชนค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะดิฉันสุรางค์บารมีอีกสักครู่หนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ว่าวีระศรีวัฒนตระกูลก็จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเช่นเคยนะคะวันนี้คุณดวงฤทธิ์แทนคุณควบคุมเสียงค่ะ ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้กับวันนี้เนี่ยนะคะ สภาวะอากาศ ตอนนี้ก็ ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกมากกว่าภาคอื่นๆนะคะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนค่ะประกอบกับร่องมรสุมเลื่อนไปพาดผ่านประเทศพม่าและประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีฝนตกมากกว่าในภาคอื่นๆและในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนประเทศลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ทางบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะข้อควรระวังในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยและขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนเดินเรือด้วยความระมัดระวังไว้ด้วยค่ะนี่ก็เป็น ข้อห่วงใยในเรื่องของสภาพอากาศนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ในส่วนหัวข้อสำคัญสำคัญนะคะประเด็นในรายการผู้ว่าพบประชาชนในวันนี้นะคะเรามาดูที่เรื่องของโครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยพ่อหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่ง ทางสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาตินะคะก็ได้ประเมินสภาพการพัฒนาคนในประเทศไทยค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าระดับการศึกษาสูงสุดที่สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาขึ้นไปคือปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่นะคะของประชากร อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ แปดจุดสาม ของประชากร คิดเป็นอันดับที่ สิบห้า ของจังหวัดในภาคกลาง และอันดับที่ สามสิบสี่ ของประเทศซึ่งมีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยภาคกลางที่มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าจุดแปด และของประเทศร้อยละ สิบจุดหนึ่งนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักการเหตุผลในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยนะคะข้อแรกข้อสองนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่มีสถาบัน การศึกษาตั้งอยู่มีเฉพาะวิทยาเขตตั้งอยู่ในอำเภอหัวหินสองแห่งนะคะก็ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสวนหัวหินและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตวังไกลกังวล นะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสถานที่ตั้งของวังไกลกังวลและเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องใน วโรกาสพระชนมายุครบเก้าสิบพรรษานะคะ คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งมหาวิทยาลัยในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหลักการและเหตุผลนะคะข้อที่ห้าก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ว่าจ้างมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตศึกษาวิจัยสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการจัดตั้งมหาวิทยาลัยพ่อหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบว่า ประชาชนให้ข้อมูลมีความเห็นที่ตรงกันว่า เห็นด้วยอย่างยิ่งในแนวคิดการจัดตั้งมหาวิทยาลัยประจวบคีรีขันธ์เพื่อการมีมหาวิทยาลัยในจังหวัดส่งผลดีต่อจังหวัดในในหลายเรื่องนะคะเช่นช่วยลดค่าใช้จ่ายลดความกังวลในการส่งบุตรหลานไปเรียนไกลบ้านครอบครัวอบอุ่นและก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้พัฒนาการศึกษามากกว่าที่เป็นอยู่และที่สำคัญนะคะทำให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีความโดดเด่นหรือข้อเด่นในเมืองประจวบคีรีขันธ์นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดในด้านการลงทุน การค้า เกิดการขยายตัวของธุรกิจต่างๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะทั้งนี้สอดคล้องกับ การวิจัยสำรวจความคิดเห็นผู้ตอบแบบสอบถามมีความเห็นที่สอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือมีความคิดเห็นระดับมากที่สุดในทุกประเด็นได้แก่ประเด็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เหมาะสมที่จะมีสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยอยู่ในภายในจังหวัดค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดห้าสาม แล้วก็ประเด็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีความพร้อมในด้านต่างๆที่สถานที่ตั้งนะคะความต้องการของผู้เรียนทั้งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ อันนี้คือหลักการและเหตุผลในการจัดตั้งมหาวิทยาลัย ส่วนเหตุผลที่ เราจะมีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยที่ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอันนี้ ก็จะมีหลายประเด็นน่าสนใจนะทั้งเรื่องของการ เป็นจุด กึ่งกลางระหว่างอำเภอหัวหินและอำเภอบางสะพานน้อยนะคะการคมนาคมสะดวกเพราะห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงสองกิโลเมตรเป็นพื้นที่ที่มีเนื้อที่ขนาดใหญ่เพียงพอนะคะที่ เพื่อจะรองรับการเติบโตของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยในอนาคต เป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ไม่เข้าลักษณะ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่สงวนห่วงห้ามใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่ชายทะเลที่เหมาะสมต่อการเรียนการสอนด้านการประมงคณะวิชาชีววิทยาศาสตร์ทางทะเลเนื่องจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีศักยภาพด้านการประมง มีคลองส่งน้ำสายซอยผ่านพื้นที่เหมาะสมสำหรับการเรียนการสอนภาควิชาการเกษตรเรื่องการจะทำแปลงสาธิตนะคะ ชุมชนโดยรอบ ได้อะไรจากการจัดตั้งมหาวิทยาลัยก็มีการจ้างงาน นะคะจ้างคนในพื้นที่โดยรอบมหาวิทยาลัยเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยมีการจัดโควต้าเข้าเรียนและทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่เรียนดีในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของชุมชนและเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน การแบ่งพื้นที่การใช้ประโยชน์ตามหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนั่นก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะก็จะมีส่วนที่หนึ่งใช้ปลูกป่าใช้สร้างมหาวิทยาลัยให้ประชาชนใช้ร่วมกันแล้วก็ใช้เป็นทางกว้างนะนี่ก็มีการแบ่งสัดส่วนยังมีอีกหลายๆส่วนด้วยกันนะคะที่ จะพูดถึงเรื่องของประโยชน์ในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ว่าวีระศรีวัฒนกุลอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุรางครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะช่วงแรกเมื่อสักครู่นี้ดิฉันเกริ่นให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงเรื่องของการ จัดตั้งมหาวิทยาลัยพ่อหลวงค่ะท่านผู้ว่าจะเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมีประเด็นอื่นๆที่จะเสริมในช่วงนี้เชิญท่านผู้ว่าค่ะ
ครับเอ่อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและก็เป็นโอกาสของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรานะครับ เอ่อเรื่องนี้เกิดขึ้น จากการที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้มาประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะฮะเมื่อเดือนมีนาคม ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นโอกาสที่ให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เสนอโครงการที่สำคัญอะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับการพัฒนาจังหวัดนะฮะที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์จังหวัด ของเราก็ได้เสนอโครงการหนึ่งนะฮะคือโครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยพ่อหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เนื่องจากว่า เราเป็นจังหวัดที่ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เป็นทางยาวนะครับถึงสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ เป็นจังหวัดที่เรามีการเปิดด่านซิขอน นะฮะเป็น เป็นจุดผ่อนปลนพิเศษนะฮะ แล้วก็ใน อนาคตเนี่ยสามสิบเอ็ด ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้ก็จะเปิดประชาคมอาเซียนนะครับ จึงมีความจำเป็นที่จะดูเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ ในส่วนนี้เราได้เสนอการจัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมาที่ในส่วนของพื้นที่ตรงกลางคือที่ที่ตัวจังหวัดนะฮะเพราะว่า เรา เรียกว่าเป็นเราเป็นจังหวัดที่ยังไม่มีมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นถ้าพูดถึงว่า มหาวิทยาลัยที่เป็นการเฉพาะนะที่มีแต่เป็นวิทยาเขตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับประชาชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการศึกษา ระดับอุดมศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ เห็นว่า น่าจะเป็นโอกาสที่เราจะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่ มีพระชนมพรรษานะเก้าสิบพรรษานะครับ ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบ นะครับ ในในส่วนตรงนี้เนี่ย พระท่านนายกรัฐมนตรีได้ เห็นชอบนะครับเมื่อครั้งที่มาประชุมครม.สัญจรเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ก็ให้จังหวัดเราได้มาทำรายละเอียดโครงการแล้วก็ เราก็จะเสนอพื้นที่ ที่ตั้งมหาลัยคือที่ บ่อนอกเนื่องจากว่ามีพื้นที่ ที่ว่างเปล่านะครับเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์มีหนังสือสำคัญที่หลวงนสลเนี่ย ถึงเก้าร้อยแปดสิบสามไร่นะครับ เก้าร้อยประมาณเก้าร้อยสามสิบกว่าไร่นะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ เคยเป็นพื้นที่ที่มีผู้บุกรุกมาแล้วแล้วก็มีการฟ้องร้องกลับคืนมานะฮะ ปัจจุบันนี้ก็มีพื้นเป็นพื้นที่ที่มี ประชาชนเข้าไป เรียกว่าปลูกเพลิงอยู่นะครับก็ เข้าเข้าข่าย บุกรุกอยู่นะฮะแล้วก็ คาดว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยก็ อาจจะมีการบุกรุกครอบครองเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตนะดังนั้นคิดว่าน่าจะและเป็นพื้นที่ที่พัฒนาไม่ได้นะครับเป็นพื้นที่ เคยเป็นบ่อบ่อกุ้งร้างนะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ ที่ ไม่มีป่า โกงกลางหรือป่าชายเลนมีมีส่วนอยู่ประมาณ ห้าสิบไร่นะครับ ที่อยู่ตอนทางตอนเหนือ ประเด็นประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ เราพยายามจะเสนอ เพื่อที่จะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดนะครับซึ่งก็คิดว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์ ที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเราได้นำพื้นที่มาพัฒนาเพื่อสร้างประโยชน์ในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้การศึกษาแก่ผู้คนเนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ ประชาชนนะฮะโดยเฉพาะเยาวชนนะเพื่อให้มีการศึกษา ซึ่งจังหวัดได้นำเสนอแนวความคิดว่าน่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็น เอ่อ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่น เป็นมหาวิทยาลัยที่นำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง มา มา ทำให้เกิดเป็นรูปธรรมนะให้การศึกษา หรือว่าแนวทางการจัดตั้งเนี่ยก็จะยึดหลักของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การศึกษาที่เกี่ยวข้องกับบริบทของ ภูมิสังคมนะฮะก็คือเรื่องของ ให้ความรู้เรื่องของอาชีพนะการเกษตรทางการประมงนะครับ ทางการท่องเที่ยวนะแล้วก็จะให้เป็นมหาลัยแห่งชุมชนนะครับที่ที่จะให้โอกาสการศึกษากับประชาชน นะฮะ ผู้นำชุมชนต่างๆเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้า เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้นะฮะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดโอกาสให้กับผู้ยากจนนะผู้ที่ไม่มีโอกาสได้เข้ารับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยจะเปิดกว้าง มากขึ้นนะครับเพื่อให้โอกาสการศึกษานะฮะกับผู้ที่ ยากไร้ต่างๆนะฮะ ก็ได้ผ่านการกลั่นกรองความคิดเห็นต่างๆจากหลายๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการกรอจังหวัดนะฮะแล้วก็ที่ประชุมของหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เรา ได้ทำความเข้าใจ กับ พี่น้องประชาชนในการรับฟังความคิดเห็น เบื้องต้นนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็มีข้อคิดเห็นว่า น่าจะมีการจัดตั้งมหาลัยเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หลายๆฝ่ายเนี่ย ก็ให้ข้อคิดเห็นก็มีบางส่วนที่เรายังจะต้อง จัดพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีโอกาส ได้ วางแผนในการรังวัด ที่ดินนะ เก้าร้อยกว่าไร่เนี่ย ก็ มีการ จัดที่ดินนะครับ เพื่อ คำนึงถึง ประโยชน์ของชุมชนในพื้นที่นะครับ ก็เลยต้องการพื้นที่ที่เป็น ใช้ประโยชน์ของหมู่บ้านชุมชนเนี่ยออกหนึ่งร้อยกว่าไร่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองไร่แล้วก็ พื้นที่บริเวณหน้าชายหาดนะครับออกหกสิบกว่าไร่นะฮะซึ่งซึ่งสามารถจะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าออก ผ่าน หน้าชายหาดนะเป็นที่สาธารณะนะครับไม่ได้เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัย แล้วก็พื้นที่ที่ที่เห็นว่ามี สภาพ ของป่าชายเลนอยู่เนี่ย ก็ประมาณ ห้าสิบไร่แล้วก็ได้กันไว้ประมาณแปดสิบไร่นะครับ เพื่อเพื่อ ให้รักษาสภาพ ของธรรมชาติ ป่าชายเลนไว้แล้วก็จะมีการฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนตรงนั้น นะครับพื้นที่ส่วนตรงกลางเนี่ยเหลือประมาณหกร้อยกว่าไร่นะครับที่จะใช้เป็นที่ตั้งของ มหาวิทยาลัยนะฮะ ทีนี้ถามว่าที่ต้องเลือกจุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง เป็นจุดกึ่งกลางจังหวัดพอดีนะครับซึ่งจะ สะดวกสำหรับ ให้โอกาสกับ ผู้ที่จะศึกษานะฮะระหว่าง อำเภอต่างๆของเราแล้วก็ทางตอนใต้นะที่จะ มีโอกาสใช้พื้นที่ของมหาลัยนี้นะครับเข้ารับการศึกษาได้นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็น ศูนย์กลางใกล้ตัวจังหวัดนะเพื่อที่จะ ส่งเสริมกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าความสะดวก ในการ ทำให้จังหวัด เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายการเปิดศูนย์ฝึกฝนพิเศษ ด่านสิงขรซึ่งจะเชื่อมโยงกันระหว่างทางมหาวิทยาลัยมะริดกับ ทางมหาวิทยาลัยพ่อหลวงประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะฮะแล้วก็เราก็มีพื้นที่ที่มีขนาดที่ เพียงพอนะที่จะจัดตั้งมหาวิทยาลัยและเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ดูแล้ว สามารถที่จะพัฒนาได้นะครับ และเป็นที่รกร้างว่างเปล่าอยู่นะฮะ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยภูมิทัศน์ต่างๆก็มีความสวยงาม ซึ่งจะมีความจูงใจ ที่จะ ใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนด้านการประมง ชีววิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ เรียนว่า พื้นที่นี้นะครับเราก็ได้จัดสรรให้ มีทั้งเป็นพื้นที่ที่ชุมชนจะได้ใช้ประโยชน์นะฮะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ แล้วก็พื้นที่ สาธารณะ ที่จะเป็นเส้นทางต่างๆริมชายหาดออกเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับก็มีราษฎรที่คัดค้านนะฮะที่ ได้ คัดค้านในการชี้แจง ประชาชนโดยเฉพาะราษฎรชาวตำบลบ่อนอกนะครับจำนวนหนึ่งนะฮะก็ได้มีการชี้แจงถึงความจำเป็นต่างๆแล้วก็ทาง เราจังหวัดก็ได้ไปชี้แจงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะฮะ ก็ก็ยังเป็นเรื่องที่ เราได้ชี้แจงตามความ จำเป็นที่ที่ถูกต้องนะครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะฮะว่า พื้นที่นี้ เจตนารมณ์ต้องการที่จะ ให้ทำประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนนะครับด้วยการนำพื้นที่มา จัดสร้างมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งพวกเราก็คงจะเข้าใจกันดีนะครับว่าการทำประโยชน์ที่สูงสุดเนี่ยคือการพัฒนาคนพัฒนาทรัพยากรเพื่อให้ให้คนเราเนี่ยเกิด ความรู้นะมีสติปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะฮะเพื่อ จะได้ พัฒนา คนของเราให้มีคุณภาพ เพื่อที่จะต่อยอดการพัฒนาในด้านต่างๆได้ดีนะครับ ก็ เป็นโอกาส ที่อยากจะ ทำประโยชน์สูงสุดให้กับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ก็เสนอโครงการไปจังหวัดได้เสนอโครงการไปเพื่อให้เป็น โครงการของ รัฐบาลด้วยนะฮะซึ่งพระนายกรัฐมนตรีก็รับในเบื้องต้นนะครับว่าจะเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ เรื่องในวาระที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจะเจริญพระชนมพรรษาหกเอ้ย เก้าสิบพรรษานะครับ อันนั้นก็ถือว่าความเป็นมงคลในในฐานะที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่าน ประทับอยู่ที่ วังไกลกังวลนะครับแล้วก็ วังไกลกังวลเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราเพราะฉะนั้น ก็จะเชิญชวนชาวประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับในการร่วมกัน เฉลิมพระเกียรติด้วยการทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองนะครับก็คือการ จัดตั้งมหาลัยเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมีการคัดค้านในการใช้ที่ดินเนี่ยนะครับก็จะต้องทำความเข้าใจกันต่อไปนะครับชี้แจงให้ให้ให้ทราบนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เราได้ก็ได้กันพื้นที่ต่างๆที่จะใช้ประโยชน์กับชุมชนไว้เรียบร้อยนะครับผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดประโยชน์อย่างมากก็คือชุมชนบริเวณรอบมหาวิทยาลัยนะครับที่อาจจะมีการ ได้รับ การ อาชีพนะฮะที่จะ ตอบสนองต่อการเกิด มหาลัยที่นั่นเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการ ทำอาชีพประกอบอาชีพต่างๆนะฮะที่ โดยเฉพาะเรื่องของ เรื่องของธุรกิจต่างๆนะฮะที่จะเกิดขึ้นมาอย่างต่อต่อเนื่องกันนะฮะ แล้วก็แน่นอนเหลือเกินนะครับการศึกษาไปที่ไหนเนี่ยผมคิดว่าก็จะทำให้ เกิดประโยชน์ในด้านการพัฒนาคนที่นั่น นะครับอันนี้เป็นผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราของเราแล้วนะครับ ก็อยากจะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนให้ทราบนะฮะแล้วก็อยากจะทำความเข้าใจกับ ผู้ที่คัดค้านการใช้ที่ดินนะครับถ้าหากว่าเราปล่อยที่ดินทิ้งไว้เนี่ยก็จะเป็นที่รกร้างว่างเปล่าแล้วก็อนาคตเนี่ยก็จะเกิดการบุกรุกครอบครอง จาก ผู้คนที่อาจจะไม่มีที่ดินทำกินหรืออย่างไรก็ตามแต่ว่า เป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับซึ่งสามารถที่จะขอเพิกถอนสภาพได้นะครับแล้วก็พื้นที่ของป่าชายเลนที่มีอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็เราก็กันออกนะฮะ ถึงแม้ว่าพื้นที่ของพื้นที่ตรงนั้นในอดีตที่จะเคยเป็นป่าชายเลนเนี่ยก็สามารถที่จะขอมติครม.คณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อ เพื่อใช้ประโยชน์ได้นะฮะก็เรื่องนี้มีระเบียบกฎหมายที่สามารถที่จะทำได้นะครับถ้าหากว่ารัฐบาลเห็นความสำคัญ นะแล้วก็เห็นว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศของเรานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เมื่อมีประเด็นความไม่เข้าใจกันเราก็จะต้อง ทำการชี้แจงนะฮะแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ขอให้ พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบนะครับว่า เป้าประสงค์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นนะฮะเราทำเพื่อที่จะ ให้การให้โอกาสทางการศึกษากับ ประชาชนให้มีการศึกษาในระดับศึกษาเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นเปิดการเปิดโอกาสให้กับชุมชน ได้ใกล้เข้าใกล้กับการศึกษาในระดับสูงมากขึ้นนะครับก็จะ เป็นการแก้ปัญหาต่างๆอย่างยั่งยืน ต่อไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งมหาลัยที่เกิดขึ้นในช่วงโดยเฉพาะช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นช่วงของการ รับฟังความคิดเห็นเป็นช่วงของการ ที่จะชี้แจงต่อคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนนะฮะที่ พี่น้องประชาชนชาวตำบลบ่อนอกนี้ได้ไปไปร้องไว้นะครับแล้วก็เขาก็ให้จังหวัดเราไปชี้แจง เขาก็รับฟังการชี้แจงทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ก็อยากจะกราบเรียน ทุกท่านได้ทราบนะครับ ใน วันพรุ่งนี้ นะครับ วันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยจะเป็น วัน พระราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะครับ เป็นคล้ายวันเนื่องในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพนะครับในปีนี้ก็จะเป็นปีที่มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับโดยเวลาหกโมงครึ่งเช้าจะมีพิธีทำบุญตักบาตร ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็แปดโมงครึ่งจะมีพิธีถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรนะครับ แล้วก็ช่วง สิบแปดสามสิบ ก็มีพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ ก็ ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ มา ร่วมกัน ในการทำพิธีเฉลิมพระเกียรติโดยพร้อมเพรียงกันในช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับก็จะมี โครงการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะฮะ อีกอีกโครงการหนึ่งนะฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มาร่วม ใช้บริการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เราเป็นตัวแทนของภาคกลางนะครับ ที่มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เนื่องจากโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ ได้รับพระราชานุเคราะห์จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับจึงได้จัด กิจกรรมใหญ่นะฮะซึ่งจะมีการบริการ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกทุก ทุกด้านเกี่ยวกับการเกษตรทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านพืช ด้านปศุสัตว์ด้านประมงด้านการชลประทาน นะครับด้านการตรวจบัญชีสหกรณ์ด้านการพัฒนาที่ดินการปฏิรูปที่ดิน นะฮะ พวกเหล่านี้เป็นต้นนะครับที่จะเปิดคลินิกนะเกษตรเคลื่อนที่นะครับ ให้บริการพี่น้องทั้งจังหวัดนะฮะเราเป็นเป็นการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ในระดับภาคเลย ก็อยากจะ กราบเรียนเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาใช้บริการพร้อมเพรียงกันนะครับมาร่วมเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ใช้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะมีเท่านี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านผู้ว่าค่ะค่ะก็เชิญชวนนะคะร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ ซึ่งสถานที่ก็จัดนะภาคเช้าบริเวณลานหน้าศาลากลาง หน้าศาลาภาคเช้านะคะพิธีพิธีพิธีทำบุญตักบาตรบริเวณลานถนนหน้าศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะก็ ภาคสายพี่ถวายพรชัยมงคลก็บริเวณลานพิธีอเนกประสงค์ที่ศาลากลางจังหวัดมีการถวายพร ทั้งศาสนาด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาของรายการผู้ว่าผู้ประชาชนก็หมดลงแล้วนะคะขอบคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการค่ะฟังซ้ำได้อีกครั้งนะคะในช่วงเย็น หลังจากรับฟังข่าวท้องถิ่นไปแล้วช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะค่ะวันนี้ก็ รายการผู้ว่าพบประชาชน หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ